McLaren Speedtail เป็นรถสปอร์ต hypercar รุ่นพิเศษที่ผลิตโดยบริษัท McLaren เปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันสิบแปด และเริ่มส่งมอบให้กับลูกค้าในปี สองพันยี่สิบ Speedtail เป็นรถรุ่นที่ สาม ในแผนธุรกิจ track25 ของ McLaren ซึ่งตั้งเป้าหมายที่จะเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ สิบแปด รุ่นภายในปี สองพันยี่สิบห้า Speedtail ได้รับการออกแบบมาเพื่อผสมผสานระหว่างความหรูหรา และความสปอร์ต รูปลักษณ์ภายนอกได้รับแรงบันดาลใจจากรถแข่ง f1 ของ McLaren โดยมีตัวถังทรงลิ่มที่ยาวและเรียว หลังคาทรงโค้งมน และไฟหน้าแบบเลดขนาดใหญ่ Speedtail ยังได้รับการออกแบบมาเพื่อลดแรงต้านอากาศพลศาสตร์สูงสุด เท่าที่จะเป็นไปได้ ทำให้สามารถบรรลุความเร็วสูงสุดได้มากกว่า สี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขุมพลังของ Speedtail มาจากเครื่องยนต์เบนซิน วี แปด ขนาด สี่จุดศูนย์ ลิตร เทอร์โบคู่ ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า e-motor ให้กำลังรวมสูงสุด หนึ่งพันห้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ความเร็วสูงสุด สี่ร้อยสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง และทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน สองจุดแปด วินาที ภายในห้องโดยสารของ Speedtail ได้รับการออกแบบมาเพื่อเน้นความสะดวกสบาย และความหรูหรา เบาะนั่งแบบ bucket seat หุ้มด้วยหนังแท้พวงมาลัยแบบสปอร์ตหน้าจอ สัมผัสขนาด สิบ นิ้ว ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ และระบบเสียงจากเมริเดียนรองรับการเชื่อมต่อบลูทูธและ ยู เอส บี McLaren Speedtail ผลิตออกมาเพียง หนึ่งร้อยหก คันเท่านั้น ซึ่งทั้งหมดได้ถูกขายหมดเกลี้ยงตั้งแต่ก่อนเปิดตัว สนนราคาเริ่มต้นที่ สองจุดสอง ล้านดอลลาร์ ประมาณ หกสิบแปด ล้านบาท